สวัสดีครับ พี่โอ นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอจะขอคุยถึงภาพยนตร์เรื่องดินแดนไร้เสียงวันที่1นะครับเหตุเกิดขึ้นที่นิวยอร์กก่อนหน้าที่ครอบครัวแอบบอตของเอมิลี่บลันต์คิลเลียนเมอร์ฟี่จอห์นคราซินสกี้ไม่ใช่คิลเลียนมันภาค2จอห์นคราซินสกี้ผู้กำกับ2ภาคแรกซึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันกับเอมิลี่บลันต์นะครับมีลูก ที่ บกพร่องทางการได้ยิน1คนแล้วก็มีลูกผู้ชายอีก1คนสนุกมาก2ภาคนั้นเริ่มต้นในปี 2018 ภาพยนตร์เรื่องนั้นเป็นภาพยนตร์เล็กๆนะครับทุนสร้างเพียงแค่17ล้านจากไอเดียของจอห์นคราซินสกี้คนเขียนบทผู้กำกับผู้อำนวยการสร้างและนักแสดงนำในภาคแรกรับ4ตำแหน่งเลยนะครับปรากฏว่าหนังเรื่องนั้นเนี่ยหนังเล็กๆเรื่องนั้นทำความชื่นชมทำคะแนนเสียงได้มหาศาลคะแนนเฉลี่ยในปัจจุบันใน IMDb ยังสูงถึง 7.5 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยนะครับตอนนี้คนมาลงคะแนนรวมกันเป็นประมาณ 3-4 แสนคนแล้วคะแนนยังสูงที่สุดในบรรดาทุกภาคก็ถือว่าเปิดตัวได้สวยงามมากทำรายได้ไปถึง340ล้านเหรียญสหรัฐก็เลยส่งผลทำให้ภาค2เกิดขึ้นอย่างง่ายดายแต่ว่าพอภาค2เกิดขึ้นเนี่ยมัน มีเหตุการณ์ช่วงโควิดนะครับโควิด -19 ทำให้หนังที่จะเข้าฉายในปี2010 2020อันนั้นปี 2018 ใช่ไหมหนังจะฉายปี 2020 ก็ไม่ได้ฉายก็เลยมาฉายปี 2020 ไม่ใช่หนังจะไม่ได้ฉายปี 2019 ก็ข้ามไปปีหนึ่งนะครับก็ ตอนท้ายเรื่องเนี่ยเอมิลี่บลันต์เพิ่งจะมีลูกคนเล็กลูกคนที่ 4 ก็กระเตงอยู่นอกโรงประมาณ 2 ปีทั้งที่เนื้อหามันต่อกันแล้วหลังจากที่ปราบสัตว์ประหลาดเนี่ยตัวเนี้ย ปราบได้ในภาคที่2แล้วว่าเรารับรู้กันว่าสัตว์ประหลาดมันจะแพ้เสียงที่มันวีแรงๆเสียงเหมือนเสียงหอนของเครื่องเสียงเสียงหอนของลำโพงนะครับสัตว์ประหลาดพวกนี้มันทนคลื่นเสียงที่มีความถี่สูงไม่ได้มันก็จะ อกแตกตายหัวระเบิดตายแล้วอีกประการหนึ่งซึ่งเรารับรู้กันมาตั้งแต่ภาค2ว่าสัตว์ประหลาดนี้มันไม่สามารถ สู้กับน้ำไม่สามารถอยู่ในน้ำได้นะครับมันก็เลยไม่สามารถ ว่ายน้ำข้ามมายังเกาะได้แต่ว่ามันก็ยัง กระโดดติดเรือขึ้นมานะครับก็ชาวเกาะในภาค2นั้นก็มีดิจิมอน <laughs> ใจมอนฮอนชูซึ่งเหมือนกับเป็นผู้นำเกาะเขาก็เริ่มปรากฏตัวที่ภาคนี้ด้วยภาคนี้เป็นภาคย้อนต้นว่าในวันที่1ของเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นบนโลกแล้วก็สถานที่ ที่กำเนิดเหตุการณ์ในเรื่องก็เป็นนิวยอร์กโดยมีนางเอกของเรื่องครับลูปิตานั่งยอง พี่โอต้องขออภัยถ้าจะออกเสียงเป็นภาษาไทยนิดนึงนะครับ ก็สะกดนั่งยองโก้ บางคนก็เขียนว่ายองงอ บางคนก็นยองเป็นเกาหลีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออกเสียงยังไง พี่โอก็เรียกอย่างนี้แหละลูปิตานั่งยองโก้นางเอกจาก Black Panther ภาคแรกนะครับ เป็นชายาของฝ่าบาท แต่ว่าภาค 2 ก็โดนลดบทบาทไปเพราะว่าคนที่มาเป็น Black Panther แทนต้องสืบตามตำแหน่งก็จะเป็นน้องสาวนะครับคือนี่คือนางเอก Black Panther แล้วก็เป็นนางเอกเรื่อง Us คือเรื่อง Us ก็เป็นหนังสยองขวัญเธอแสดงหนังสยองขวัญมาแล้ว ซึ่ง ลักษณะการแสดงของเธอเนี่ยสมกับเป็นนักแสดง ชั้นนำของโลกจริงๆนะครับ คือมันสมจริงแล้วเรื่องนี้ก็พลิกบทบาทมาเป็นผู้ประสบภัย และผู้ประสบภัยก็ไม่ใช่ประสบภัยคนเดียวยังมีชาวนิวยอร์กทั้งหมด แต่ว่าเนื้อหาก็จะกล่าวมุ่งไปที่เธอกับแมวตัวหนึ่ง ซึ่งแมวตัวนั้นพี่โอได้ถ่ายเป็นโปสเตอร์ได้ถ่ายเป็นคลิปสั้นมาหลายคลิปแล้วนะครับ ในนี้โปสเตอร์มันไม่มีแมวอยู่เลย เราก็ต้องไปดูเอง ใครอยากเห็นแมวก็ต้องไปดูหนัง แล้วจะมีคำถามมากมายว่าทำไมแมวถึงเด่นในเรื่องนี้ทำไมถึงเอาแมวมาขาย แมวเป็นตัวเอกจริงๆนะครับ นอกจากตัวเอก2คนนี้นี่โจเซฟควินจาก Stranger Things แสดงเป็นนักดนตรีเล่นกีตาร์แต่สองคนนี้เขาก็เป็นผู้ประสบภัยที่บังเอิญได้มาเจอกันโดยที่แมวมีแมวเป็นสื่อแสดงว่า แมวตัวเอก แมวนี่ทุกคนเอาใจลุ้นเอาใจช่วยนะครับ หลายๆคนบอกว่าถ้าหนังเรื่องไหนที่มีสัตว์ตายเด็กตายเนี่ยจะไม่ไปดูแต่ว่าของดินแดนไร้เสียงนี้อาจจะอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์นะเพราะว่าเด็กตายตั้งแต่ต้นเรื่องของภาคแรกก็คือลูกของนางเอกเอมิลี่บลันต์และจอห์นคราซินสกี้นะครับแต่หลังจากนั้นเขาก็ต่อสู้เพื่อให้ลูกคนที่เหลืออยู่ได้เพื่อให้ครอบครัวอยู่ได้ อันนั้นก็คือถ้าเปิดมาตั้งแต่แรกว่าตายแต่แรกก็ไม่เป็นไร อย่างเรื่องนี้ถ้าเปิดมาตั้งแต่แรกว่าแมวตายหรือเห็นในตัวอย่างก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามารักษาตัวแมวแล้วก็ให้แมวเด่นในตัวอย่างเนี่ยมันก็เลยเกิดกลายเป็นกระแสขึ้นมาแมวเรื่องนี้มันเด่นยิ่งกว่าแมวมาเวลของกัปตันมาเวลในภาค 2 แล้วก็เด่นยิ่งกว่าแมวอาไกของต้นปีที่ผ่านมานี้อีกนะครับถึงขนาด เมื่อมีกระแสจุดมาแล้วว่าถ้าแมวตายจะไม่มาดูทางค่ายหนังก็เลยทำคลิปออกมาเป็นคลิปที่เชิญชวนให้คนมาดูว่าแมวน้องโฟลโดชื่อโฟลโดว่าจะอยู่หรือจะรอดหรือจะตายในเรื่องนะครับน้องโฟลโด ก็ถือว่าเป็นตัวเอกในเรื่องนี้เท่ากับว่าตัวเอกมี2คนกับ1แมวนะครับแล้วก็เป็นตัวเอกที่ชื่อโฟลโดเป็นครั้งที่4ในประวัติศาสตร์โลกภาพยนตร์นอกเหนือจาก Lord of the Rings ทั้ง3ภาคที่นำแสดงโดยเอลิจาวูดนะครับก็โฟลโดนี่ก็คงเอามาจากโฟลโดนั้นนั่นแหละก็ความสนุกของเรื่องนี้เดี๋ยวพี่โอพูดถึงภาค2ก่อนพอภาค2เกิดขึ้นแล้วเนี่ยภาค2ลงไป3เท่าของภาคแรกนะครับแล้วก็ทำรายได้อยู่290ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับหนังที่ออกฉายในยุคโควิดชุกที่โควิดหนานั้นทุกผู้คนยังปิดปากยังไม่กล้าเข้าโรงหนังแล้วก็ฉายในสตรีมมิ่งพร้อมๆกันไปด้วยนะครับถือว่าสูงมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจอห์นคราซินสกี้ก็บอกว่าเบื่อแล้วครอบครัวนี้พอสักทีนะครับก็เลย เปลี่ยนเรื่องมาให้คนอื่นทำบ้างนะครับและคนที่ได้รับตำแหน่งมาทำเนี้ยเป็นผู้กำกับจากภาพยนตร์เรื่องหมูข้าหายพิกนำแสดงโดยนิโคลัสเคจซึ่งได้รับคำชมมหาศาลมากๆเรื่องนั้นเป็นการกลับมาแสดงกลับมาสู่บทบาทยอดเยี่ยมของนิโคลัสเคจแล้วก็เรื่องราวของหมูนั่นก็เป็นดราม่าที่ดูแล้วซาบซึ้งอบอุ่นประทับใจนะครับเป็นเรื่องของคนกับหมูเป็นเรื่องของเชฟกับลูกค้าเป็นเรื่องความผูกพัน สายใยเชื่อมโยงของมนุษย์และธรรมชาติโดยแท้จริง แล้วเรื่องนี้มันก็เกี่ยวข้องกับธรรมชาติด้วยนะครับทางผู้สร้างของดินแดนไร้เสียงเนี่ยทางพาราเมาท์จอห์นคราซินสกี้ซึ่งมาเป็นโปรดิวเซอร์ก็เลยเลือกให้ผู้กำกับเรื่องหมูข้าหายไมเคิลซาโนสกี้มาเป็นผู้กำกับดินแดนไร้เสียงวันที่1นี้นะครับและเมื่อเรารู้ว่าผู้กำกับสายดราม่าจัดๆเข้มข้นขนาดนั้นมาทำเรื่องนี้เราก็ คนที่ดูที่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็เลยตั้งความหวังว่าเรื่องนี้ยังไงมันคงต้องดราม่าแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะมีความเป็นฟอร์มยักษ์ที่มีสัตว์ประหลาดแล้วก็ลงทุนมากมายเพราะว่าอันนี้ มันมี พื้นที่ของในเรื่องมันเกิดขึ้นมันในนิวยอร์กเลยนะสองภาคแรกมันยังเป็นบ้านนอกเป็นต่างจังหวัดเป็นเกาะ แต่ว่าเรื่องนี้ ตามที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยก็มีความวินาศสันตโลพอสมควรแสดงว่าการลงทุนสูงและนักแสดงก็มีเกรดคือลูปิตานังยองเนี่ยก็เกรดสูงและพระเอกโจเซฟควินจาก Stranger Things ก็เป็นดาวรุ่งนะครับแล้วยังมีอเล็กวูฟก็มาจากเรื่องหมูข้าหายเหมือนกันแต่ว่า <laughs> ตัวเขาก็หายไปในนี้แล้วก็ไจมอนฮอนชูเป็นตัวที่มาเชื่อมโยงกับภาค2นะครับเอายังไงก็ให้ดูเป็นจักรวาลเดียวกันก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยมีฟอร์มที่สูงแล้วก็มีความคาดหวังสูงมีความคาดหวังว่ามันจะเป็นหนังตื่นเต้นระทึกขวัญแล้วก็มีความคาดหวังว่ามันจะเป็นดราม่าซึ่งบอกได้เลยว่ามันไม่ผิดหวังเลยนะครับคะแนนก็ยังอยู่คะแนนเฉลี่ยเนี่ยเริ่มเปิดที่ 7.0 ซึ่งถือว่าไม่น้อยนะครับสำหรับคะแนนเปิดคนเพิ่งมาลงคะแนนวันนี้พี่โอบันทึกคลิปวันที่ 27 นะครับคนเพิ่งมาลงคะแนนกัน 400 คนใน IMDb ให้เฉลี่ย 7.0 ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ที่จริงเนี่ยพี่โอไปดูรอบสื่อมาคืนวันที่ 26 ก็คือคืนเมื่อวานนี้แหละมันก็ฉายตั้งแต่รอบพิเศษไม่ว่าจะเป็น 4DX อันนี้เป็นโปสเตอร์ที่แจกมากับ 4DX นะครับส่วน IMAX ก็มีอีกโปสเตอร์หนึ่ง Screen X หรือ Dolby Atmos ก็มีอีกไม่ซ้ำกันนะครับอันนี้ต้องขอบคุณค่าย UIP ที่เชิญไปชมรอบสื่อที่พารากอนตอนนั้นหลังจากที่ชมเสร็จเขาห้ามรีวิวที่มีความยาวเกิน 44 ตัวอักษรพี่โอก็เลยเก็บไว้แล้วก็โพสต์เป็นคลิปสั้นๆที่ไม่มีเสียง ไร้เสียงไปเลย ตอนแรกก็กะจะทดลองดูว่าถ้าคลิปคุยเรื่องดินแดนไร้เสียงแล้วเราไม่พูดเลย ปิดเสียงเงียบไปเลยเนี่ยจะมีคนดูไหมมีคนกดไลค์ไหมก็ปรากฏว่ามีนะครับ มีคนดูเป็นร้อยร้อยคนใน YouTube และ TikTok รวมทั้ง Facebook ด้วย ก็ขอบคุณมากนะครับที่ชมคลิปดินแดนไร้เสียงแบบไม่มีเสียงของพี่โอ แต่คลิปนี้เราจำเป็นต้องอธิบายเพราะยังไงพี่โอก็ไม่ได้เรียนภาษามือมานะครับ ขอบคุณสำหรับเสื้อตัวนี้ด้วย ก็ไปลุ้นกัน ซึ่งพี่โอก็จะไม่บอกว่าน้องแมวจะอยู่หรือจะไปในเรื่องนี้ แต่สาเหตุที่แมวเป็นตัวเอก เพราะว่าแมวตัวนี้ไม่ใช่แมวธรรมดา มันเป็นแมวบำบัดนะครับ เป็นแมวของศูนย์ดูแลผู้ป่วย ซึ่งเราคนที่รักแมวเขาจะรู้อยู่แล้วนะว่าแมวมันมีความพิเศษเหนือสัตว์อื่น แมวเป็นสัตว์ที่มี9ชีวิต แมวเป็นสัตว์ที่เอาตัวรอดได้ แมวเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณสูง และยิ่งถ้าเป็นแมวอย่างในเรื่องเนี่ยแมวบำบัดเราเคยได้รับรู้เรื่องราวของแมวบำบัดมาเยอะแยะหลายตัวแล้วว่าแมวบำบัดจะมีเซนส์พิเศษ จะมีความฉลาดเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าแมวเรื่องนี้จะต้องเผชิญกับความระทึกขวัญในเรื่อง โดยที่มีความหวุดหวิดมีความเสี่ยงภัยอันตรายมันแล้วอาจจะรอดหรืออาจจะตายมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้และเป็นเรื่องที่น่าลุ้นนะครับไม่เกินความเป็นจริงสำหรับคนที่รักแมวจะเชื่อในเรื่องนี้ แล้วก็จะดูเรื่องนี้ได้อย่างสนุกอย่างที่เขาว่าคนจะตายก็ไม่เป็นไรอย่าให้แมวตาย แต่พี่โอจะไม่บอกนะครับว่าแมวจะตายหรือจะอยู่ก็ขอให้คุณผู้ชมไปดูในโรงภาพยนตร์เอาเอง ก็ความสนุกสำหรับเรื่องนี้พี่โอให้ไปเลย9 เต็ม 10 ครับสนุก สนุกจริงๆ ขอบคุณ UIP Major Cineplex ขอวางก่อนได้ไหม อ่ะ 9 เต็ม 10 แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ นะครับ ขอบคุณสถานที่ Major Cineplex สาขา Promenade Cineplex ด้วยครับ แล้วพบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่หันหลังหน่อย ชู ดินแดนไร้เสียงนะครับ ในขณะที่ชมเนี่ยมันมีหลายฉากหลายตอนมากที่ทั้งโรงเงียบกริบ ไม่มีใครกินข้าวโพดเลย ก็เป็นมาอย่างนี้3ภาคแล้วเป็นเรื่องเดียวที่ทำได้ของโลกนี้ครับ